ฟนผมน่ารำคาญมาก ชอบชวนทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลอยู่เรื่อย
ไอ้หน้าด้าน
เป็นไรหยี
ทำไมต้องไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นด้วย
อะไรนะ
หยีเห็นนะ
เห็นจากไหน
ก็ในฝันเมื่อกี้ไง
ปัง
Happy New Year หยีซื้อของขวัญมาให้เฟิร์สด้วย
หรือบางทีก็ชอบให้ของขวัญแบบรับไม่ได้ แถมยังต้องบังคับให้ใส่อีก
ถ้าไม่ใส่หยีโกรธนะ เร็วลองใส่เลย น่ารักว่าแล้วว่าต้องเข้ากับเฟิร์สแน่เลย น่ารัก
แม้แต่งานบ้านง่ายๆ ก็ยังทำไม่เป็น เป็นไรไหมหยี ทำไมสภาพแบบนี้เจ็บไหม ทีหลังระวังหน่อยได้ไหม พอตอนที่เธอบอกว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้ว ผมถึงได้รู้สึกดีมากจริงๆ จนเวลาผ่านไป 3 เดือน
นี่เธอ
ในวันเกิดผม ผมได้รับพัสดุพิเศษชิ้นหนึ่ง
มาที่นี่ทำไม
หยีฝากสิ่งนี้ไว้ให้เฟิร์สค่ะ
ตอนที่เฟิร์สอ่านจดหมายฉบับนี้ หยีคงจะอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ ตอนที่หยีไม่อยู่ มีคนทะเลาะกับเฟิร์ส มีคนอ้อนเฟิร์สบ้างหรือเปล่าเนี่ย ต่อให้หยีสนุกกับที่ใหม่มาก แต่หยีก็ไม่ลืมหรอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเฟิร์สนะ เฟิร์สยังจำสถานที่ที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหมคะ ลองไปดูหน่อยสิ ต่อไปหยีคงไม่ได้อยู่ฉลองวันเกิดกับเฟิร์สอีกแล้ว ตีเตรียมของขวัญทั้งหมดนี้ให้เฟิร์สรวมยอดทีเดียวเลยนะ รอบนี้หยีทำใจไม่ได้ที่จะไม่แกล้งเฟิร์สอีกแล้ว ก็เลยเลือกแต่ของขวัญที่เฟิร์สชอบที่สุดมาเลย เฟิร์สต้องรู้แหละว่าหยีอ่ะชอบวางแผนไว้ล่วงหน้า100 ปี คงนานเกินไป หยีไม่ได้อยากอยู่ห่างกับเฟิร์สนานขนาดนั้นหรอก ให้ถึงแค่80 ปีพอ ถ้า80 ปีเฟิร์สยังไม่ได้มาหาหยีอ่ะ หยีต้องหาแฟนใหม่ที่นี่แล้วนะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เฟิร์สสุดที่รัก
เฟิร์สเป็นอะไรไหมหยีเขาไม่กล้าบอกก่อนนะว่าเฟิร์สเป็นห่วง
เฟิร์สจะไม่รู้ล่วงหน้าได้ไงครับ
ฮะ ระยะสุดท้าย
เธอต้องเก็บเป็นความลับนะ หยีไม่อยากให้เฟิร์สรู้อ่ะ ไม่อยากให้เขาเสียใจอ่ะ